หน้าเด้อพี่น้องเด้อผม นะโอ้หลาย หลายคักหลายคักพี่น้องเลย ปูนาอีผู้อีแม่เรา นะครับ สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับ4แยก ชาแนลอยู่เด้อครับผม สี่แยกพามาเราตลาดนัดเด้อพี่น้องแม่ปลาคอครับพี่น้องสี่แยกพามาเราตลาดนัดไทยลาวครับผมโอ้ยตัวใหญ่ดีครับ ตลาดไทยลาวพี่น้องฝากช่องไว้จักหน่อยนะครับผมถ้ามักตะสอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนะมันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครับผม อีเมลเรา ของอาหารจากฝั่งหนองบกครับพี่น้องทั้งสวรรณเขตนำพี่น้องคน ไข่บดแรงนำ มันเป็นจะเป็นไข่บดแรงอันนี้เขียดกุ้งพี่น้องเลยผม โอ้ครับ เขียดกุ้งหอยครับพี่น้องหอย เพิ่นโอ้ยหอยตะแกะแล้วก็มีเด้อพี่น้องเด้อหอยตะแกะแล้วก็มีครับ นะครับมีพี่จีมีคนนะครับแม่ค้าเพิ่น โอ้มันคนหลายคักอีหลีพี่น้องเอ้ย คนหลายคักอีหลีหลายคือคักพี่น้องมัน หลายคักคนนะคน แมงจีนูนก็มีครับผม แมงจีนูนก็มีครับผมแมงจีนูนห้างผึ่งก็มีพี่น้องรังผึ่งครับเนาะคนนะครับห้างผึ่งนะครับ นี่จะเป็นแมงจีนูนครับผมพี่น้องคน ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม ผู้สนับสนุนมาจ้าเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขามันเลยเที่ยวตลาดครับตลาดธาตุพนมพี่น้องเลย มื้อนี้โอ้ยผลลายดีหมักน้ำนุ่มครับพี่น้องท่านไหนจะเป็นหมักน้ำนุ่ม หมักน้ำนุ่มพี่น้อง สมัยยังน้อยนี่โอ้ยแมงแคงครับพี่น้องป้าโถมาเป็นกองเลย แมงแคงมาเป็นสวนครับพี่น้อง แมงแคงมาเป็นสวนเลยผม แมงแคงครับพี่น้อง คือนี่กิโลละ20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กิโลละ20 บาทพี่น้อง กิโลคนนั้น20 บาท ดอกกระเจียวก็มีครับผม ดอกกระเจียวก็มีครับพี่น้องคนนะแมงแคงผู้สนับสนุนคุณโอ้ยลาหน่อย สนับสนุนครับพี่น้อง ป้ากิโลละ300 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กิโลละ300 บาทไม่กวาดครับพี่น้อง ไม่แข้งไม่กวาดครับมา คนไหลมาหน่อยครับผมเขียดแห้ง เขียดแห้งกิโลละ400 บาทเด้อครับ เขียดแห้งกิโลละ400 บาทว่าซั่น เขียดแห้งกิโลละ400 บาท นะครับ ทางนี้จะเป็นพวกของใส่ตะกร้าพวกนี้พี่น้อง ใส่ตะกร้า ทางนี้หาบก็มี ครับผมทางนี้หาบตัวปัญหาก็ขามมากก็มีครับพี่น้อง ปัญหาก็ขามมากก็มี ได้ทั้งหาบได้ทั้งขน มีเบิดพี่น้องเลย คนหลายคักอีหลีครับพี่น้องคนหลายคักอีหลีหลายคักขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ หลายคักหลายคักมื้อนี้บรรยากาศคึกคักดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาทั้งโซนทางไหนบรรยากาศคึกคักอีหลีเว้ยมื้อนี้ โอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยครับบางดาน้อยพุ่น เต็มไม้เต็มมือเลย ทุกคนมันก็กำลังจะกลับก็มีที่ข้าวโพดครับพี่น้องไม้กวาด พุ่นครับหลายๆอีหลีข้าวโพดไม้กวาดพุ่น ทางนี้ว้าโซอีหลาหน่อยมาขายของขายกะหล่ำพี่น้อง ถ้ากะหล่ำถ้าบักเพชร ขายกะหล่ำบักเพชร คนทางนี้ บรรยากาศ คึกคักหลายอีหลีครับพี่น้องเลย หลายหลายหลายพี่น้องหลายมาเที่ยวไรเด้อพี่น้องเด้อข้าวโพด อันนี้ข่าครับหัวข่ากับหัวใหญ่ดีกับบักเพชร บักพริกพี่น้องเลย พริกพี่น้องพริก มาขายของใส่ผมสนับสนุนมากับมันพี่น้องเลยมันป้าทุหลายคักหลาย บรรยากาศพี่น้องเลยหัวกอครับพี่น้องบักกอ กอก็มีข้าวโพดเป็นถุงครับพี่น้อง ข้าวโพดเป็นถุงผู้สนับสนุนครับผมผู้สนับสนุนเพิ่น ผู้สนับสนุนนำ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับโอ้โลละ10 บาทเพิ่นสองฝากะโลเลยพี่น้องเลย สองฝากะไรกิโลแหละ บรรยากาศ มะนาวครับพี่น้อง มะนาว คุณครับผมมะนาวคุณ คุณ แม่ละ มาขายของซอยแม่มันครับผมดาหน่อยไม่รู้จักขายของเลยพี่น้อง รู้จักขายของคิดมะนาวไร้เม็ดว่าซั่น กิโลละ50 บาทเด้อพี่น้องเด้อมะนาวไร้เม็ด นะครับ มะนาวเพชรบักกอ เกาลัดนั่นแหละพี่น้อง <coughs> แต่คนไทยก็เอิ้นว่าเกาลัดนั่นแหละพี่น้อง ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับแม่ค้า ครับได้เงินหลายเลยครับพี่น้อง นะครับ แม่ค้าเพิ่นครับ ผู้สนับสนุนผู้อุดหนุนเพิ่นครับทางนี้กะหล่ำพี่น้อง ขายกะหล่ำหัวละ10 บาท แต่ครับมีกิโล 20 บาทเด้อพี่น้องเด้อถ้าขายเป็นหัวละ10 บาทว่าซั่น ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ บักเพชรครับพี่น้อง พริกบักพริกนำ บักพริกนำครับอันนี้หอมใหญ่ครับ นะครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง ปลาถูก หน่วยใหญ่ดีครับมะนาวน้ำหลายว่าซั่น เนาะมะนาวน้ำหลายก็มี น้ำหลายครับเพิ่นว่ามะนาวเพิ่น ห้องไปขาเพิ่นบักพริกครับพี่น้องโอ้ยตำส้มตำหยังก็แซ่บเด้ ตำส้มหมดครับ ห้องไปขาเพิ่น มาทางนี้พุ่น คักละคักคักขนาดพี่น้องคักพุ่นผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมพุ่นเต็มรถเลยครับพี่น้องเอารถเข็นมาเลยทางนี้เอารถเข็นมาเลยพุ่น พอแล้วผมมาซื้อของนำพุ่นนะ พุ่นบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศคือคักพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศคือคัก บรรยากาศคึกคัก โทนปลาโทนหลายหลายพี่น้องหลายที่ถ้ามาทางนี้จะไปปลาแดกปลาแดกหอมปลาแดกแซ่บมะกล้วยครับพี่น้องปี หัวปีนำ หัวปีมะกล้วยครับกล้วยขายเป็นบีพุ่นนะ พุ่นนะครับมะกล้วยเพิ่น ผู้สนับสนุนกับป้าปลาแดกแซ่บพุ่นนะ ปลาแดกเพิ่น ปลาแดกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาแดกตำปลาแดกแกงมีเบิดครับผม ปลาแดกแกงก็มีเบิด มีเบิดมีพุ่นนะหอมไข่ดีครับพุ่นนะครับ ปลาผลเอาไปแกงเป็นตอนบางไงเด้อครับพี่น้อง ครับ หอมครับพี่น้องหอม จุดหมายจะเป็นบักกล้วยมีแม่และผมสนับสนุนครับผม วันนี้บรรยากาศคึกคักพี่น้องเลย บรรยากาศคึกคัก ย่ำ ประมาณ8 โมง 8 โมงครึ่งพี่น้องเลย ผม มาเดินตลาดนัดไทยลาวแล้วพี่น้องเด้อ มาเดินตลาดนัดไทยลาวคึกคักหลายดีพี่น้องมื้อนี้ของหลายอึ่งก็หลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าแต่ของอึ่งของอาหารการกินบ้านเฮาหลายคักอีหลีพุ่นพี่น้องพุ่น อาหารการกินหลายครับพี่น้อง อาหารการกินหลายอีหลีสี่แยกพามาเลาะตลาดครับพี่น้องนี่ฮะ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมพุ่น ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ ผู้สนับสนุน ทางนี้ เพราะว่าบางส่วนกำลังขึ้นมานำก็มี บางส่วนกำลังขึ้นมานำก็มี เพราะว่าคนกลัวมันจะขึ้นมาหลายเนาะครับคนหลาย คนหลายพี่น้องเลยบัดนี้คนหลาย หลายแห้งหลายคักอีหลีแล้ว ถ้าฮ้อนถ้าเมื่อยก็มาหาซื้อน้ำกินทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าฮ้อนถ้าเมื่อยมาหาซื้อน้ำกินทางพี่ นี่จะเป็นอาหารครับผม มันจะเป็นอาหาร การกินครับพี่น้องบักดาบักดานมาเที่ยวกันครับผม จักจั่นครับ อันนี้จักจั่นครับเห็นอีหลาหน่อยมันมาขายของคือเก่าครับผม ไข่มดแดงครับพี่น้องไข่มดแดงกระเทียมมีนางหน่อยมาขายคือเก่านางหน่อยมาขายกระเทียมครับมาเลาะทางนี้ครับพี่น้อง มาเลาะทางนี้บัดนี้ ส่วนมากจะเป็นไข่มดแดงเลยครับพี่น้องส่วนหลายจะเป็นไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงเด็กปลาครับผม ไข่หลอกกระเจียวครับ ไข่หลอกกระเจียวครับผมอันนี้เห็ดครับเขียดแห้งครับพี่น้อง เขียดแห้งเห็ด บดครับ อันนี้แมงแคง อันนี้แมงแคง ตะไคร่บักบาครับ บักบาครับพี่น้อง บาครับนี่ครับ มันกำลังเดินมา บักบาครับพี่น้อง บักบา นี่ไข่มดแดงไม่จิ้นุ่นหน่อยครับผม อันนี้ดอกกระเจียวครับพี่น้อง กระเจียวดอกกองใน50 บาทด้วยพี่น้องเด้อ
แพงแท้อันนี้ฮะ
นี่กระปูครับพี่น้องกระปู เห็ดเป็นใหม่มาเลยครับผม นี่หน่อใหม่จักจั่นครับ นี่จักจั่นมันครับ จักจั่นครับพี่น้อง กันคนกันลังเริ่มมาหลายนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ ถุงละ20 บาทครับพี่น้องเลยถุงละ20 บาทว่าซั่น แมงจีนูนหน่อยครับ แมงจีนูนหน่อยครับ โอ้ยพุ่น อึ่งครับพี่น้องอึ่ง อึ่งอึ่งทางนี้ขายจักบาทครับเนี่ย
350
350คือกันเนาะครับเนาะ ผมเลยอุดหนุนแม่เราทางนั้นเลยครับ ได้ผมอุดหนุนเพิ่นได้ทางนั้น <laughs> ผมบ่เห็น <laughs> ขอบคุณหลายๆแล้วโอกาสหน้าครับแม่ ข้าวนี่กระปูครับ กระปูครับพี่น้องส่วนมากจะเป็นกระปู ในถุงปลาถุง แมงจีนูนครับพี่น้อง แมงจีนูนครับปลา คนนะครับพี่น้องเอาไปแกงเอาไปสมนี่ คน ปลาถูกพี่น้องกิโลละ150เลยพี่น้องเลยผม หลายดีมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง คน คนปลาเพิ่นครับพี่น้อง หมากน้ำนม อันนี้หมาก จองบ่ครับขายจังไดครับเอื้อยหมากจองนี่
ขีด120
ขีด120อ๋อพุ่นพี่น้องจองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมาก น้ำนมครับพี่น้อง ปลาแหลกปลาแห้ง นะครับ ผู้มาเดินตลาดเลยพี่น้องนะ
น้ำโอเลี้ยงบ่
ผู้ขายน้ำครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง ปลาพุ่น
ประมาณเดือน 4เดือน 5เดือน 6ก็
แมงจีนูนเด้อพี่น้องเด้อ แมงจีนูนครับปลา
น้ำมันนั่นบ่มีน้ำหยังกาแฟหรือโอเลี้ยง
แมงจีนูนเพิ่น
กาแฟนะ
นะครับ พุ่นทางนี้ก็นั่ง กระปูครับพี่น้อง กระปูปลาตัวหลายดีกระปูขายกิโลจักบาทครับแม่นะ โลละ40 บาท ปลาทุ พี่น้อง กระปูพุ่นนะ ปูนาอีแม่แล้ววะ ฉัน พุ่นพี่น้อง ครับ คักๆหลายดีครับผม พุ่น กระปู พามาเที่ยวครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม